ทุกคน วันนี้มาวินมา วินจ้ะ มานี่กันนี่กัน <laughs> เนี่ยเอามากินทางนี้กิน มากินทางนี้ลูก กินเสร็จได้กินน้ำตรงนี้เอาเข้าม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 า เข้ามา เข้ามา กินจ้ะ หิวใช่ไหมลงมาวันนี้ จริงๆเขามา บ้านเขา เขาจะมาทุกเช้า โอเคนะมาวิน จะไปเตรียมของไปบ้านเจ้าเสือแล้วไปแล้วทุกคนมาวินเขาจะมาดเข้มเวลาอยู่ข้างล่าง เสือเป็นไงบ้าง เสือเป็นไงบ้าง โอ้เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ไงบ้างลูกฮะ ก่อน วันนี้เขามานอนสูบอากาศวันนี้ เขามานอนแบบว่า อากาศถ่ายเท กินข้าวได้ไหม กินข้าวได้ไหม กินได้ไหมนี่นี่นี่ กินข้าวได้ไหม ไก่หอมนะนี่ไก่ย่างนี่ต้องฉีกเป็นฝอยๆนะนะ โอ้คุณชาย กลับมาแล้วเหรอ ได้ข่าวว่าไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ ฮะ ได้ข่าวว่าไปเที่ยวใช่ไหม เสือไม่กินเหรอมันกินข้าวยังเนี่ย
ยังเลยเจ้า
มันไม่หิวเลยนี่
เอากินแล้วนั้นเหรอไม่กินนะเหรอ
เอากินลูกเอากิน กินไหม กินไหม กินไหมลูก
กินข้าวเลย
อ่ะ
แต่ว่ากินข้าวมาตึ้ง
อ๋อแต่ว่ากินหนักอยู่เหมือนกัน
แรงนะ
อ๋อก็ไม่กินหนักแปลว่ามันกิน
แรงเจ้านี่มันจะบอกกินมันจะรอ
ก่อนนึกว่ามันมากิน
เอาก็ฝึก
เขาไม่หิวตอนเช้าทุกคนแต่แม่เขาบอกว่าตอนเย็นกินข้าวเยอะอยู่
กินข้าวเก่งแมลง
ก็จะเหมือนพวกจอนนี่พวก ซอมบี้อะเช้าเขาไม่เคยกินข้าว
พอมันกับหอมนะนะอ้วน นี่กันนะลูกปลูกไปหน่อยเดียว
แล้วแต่เขา
ตอนเดียวอ้วนมาอย่างเก่าแล้ว
แล้วแต่เขานะ <laughs> เดี๋ยวพาโชคดิ พาโชคดิ
ไปกลับไปเด้อไอเด้อน้ำยาพระนะ
นั่งก่อน ฮะ ยังไง ฮะกินไหมเนี่ยอ่ะกินฉันฉีกไง
โอ้ ย
กินไปฝอยนี่ฮะ
ไม่ชอบแน่แน่แน่
กินนะ
พี่เสือกินเลยค่ะกินเลยลูกเลย
กินนะ กินไหมอ่ะ
ต้องมาใครหาเลย
กินไหม กินไหมเนี่ยฮะ กินไหมเนี่ย
กินเลยค่ะกินเลยค่ะ
ให้พระโชคดีกว่า
มันเป็นโรคแล้ว
พระโชค
พี่เสือกินกา กินเลยค่ะกินเลย
ฉันวางไว้ตรงนี้
เดี๋ยวมาหาแม่มาเองเนื้อปอดต่อไปกันปอดต่อไปกัน
แหม อ้อนไปอ้อนแม่ เขาไปอ้อนแม่
โอ
วัน้นี้วันอังคารพรุ่งนี้นะไปหาหมอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้หมอนัดแล
พรุ่งนี้หม้อนัดนะ
ว
ว่ายังไงหมูหรือจ่า นะแผลเธอ มันเป็นที่ปากนะเนาะ
แม่น้ำจะอยากหน่อยนะ
อยาก
หายจ้าหน่อย
ทุกคน ดูคนไม่สนใจโลก <laughs> นั่ง
นัดเรื่องนั้นใจ
เดิ นแม่เขาดุไปเที่ยว
เออมานี่มา
ทำเป็นแบบใช่ ทุกคนดูดิแหมสัมภาษณ์หน่อยดิเขาบอกว่าเธอไปติดสาวไว้นะติดหญิงใช่ไหม
ติดสาวดิ
ไปติดหญิงใช่ไหม
นี่ ห้อ
ติดหญิงติดสาวใช่ไหม
งหา กินข้าวไป
แหมใครบอก
จะได้กินยา
<laughs> เขาทำหน้าทำตาว่าใครบอก
น่ะจะได้กินยานี่ยากระจาย
ไม่ต้องมีใครบอกพาโชค
นี่นี่
ฉันไม่เห็นเธอฉันต้องคิดว่าเธอไปโน่นแน่เลยอ่ะ แหมดูดิ เอาละตัวเมียเรียกละได้ยินละโวโวโว
นั่นน่ะ
ทุกคนได้ยินไหม มันจะมีตัวเมียอยู่ฝั่งโน้นอ่ะเรียกแล้ว นะ
วันปลูกหมอก็จะจัดยามาพอดีเลยเนาะ
นะ
วันปลูกวันหนึ่ง
นะได้ยินไหม
เจ้าแรง
โอ้โห มันเรียกพาโชคไปนั่นนะ พาโชคฉันว่าเธอน่ะไปรับเลี้ยงลูกเขาแน่
ถ้าว่าทำมันจะได้ยังมาเฮินเองมันยังพาโชคขนาดนั้นเอง
ไปรับเลี้ยงลูกเขาแน่เลย
โอ้บ่ฮู้ อ่า
แฟนก็ เขาไม่สนทำเป็นไม่สนแน่ยินเสียงไหม
เอาลูกออกมา
เสริมหล่อนะ
อะไร
ทำเป็นไม่สนเหรอ ก่อน
มากิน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 
ไปเถอะมันกินอย่างมันเถอะ มันยางเหมือนคน เนาะ ผมยังมากินแล้วครับเจ้า <laughs> ภาษาเนี่ย เหมือนกันคนมันแบบว่าสดชื่นเขาก็เป็นอย่างเวลามันหิว
มันเป็นหยังซึมเก่า
มันก็กินเองอ่ะ
มันซึม แล้วมันจะวันที่รถตัดมันนะกะมันกินข้าว 2-3 วัน
เนาะตอนนั้นเนาะ เพราะว่าเขาสดชื่นนะทุกคนเดี๋ยวเขาหิวเขาก็กิน
แต่ว่
เขาก็จะเหมือนจอนนี่แหละจอนนี่
าพาไปแอวงานมันงานแต่ง ไปเตย
ไปเที่ยวแล้ว
ไปเที่ยว
แล้วไปเจอหมาตัวอื่นก่อน
เจอแล้วก็บ่ยะที่ว่าห้ามยะเปิ้นเน้อเนาะ
อ๋อ กวนหมาตัวอื่นยอมอ่ะมันจำยะเหมือนจอนนี่อ่ะ
แม่แม่
กวนหมาตัวอื่นมันยอมมันนะมันก็จะเฉยๆแต่กวนหมาอื่นแง่แง่นะ
อ่า เฉยเฉย แต่มันจะมีจังนะมันจะมีจังหมาที่ว่า หมาขนพังแก้วไอ้ผันอย่างกะหมา
หมาบางแก้วเหรอ
ที่ขนปุ้ยๆบางแก้วนะ
ไซบีเรียนนะ
มันจัง มันจังอะไรมันหันปุ๊บไหล
<laughs> เป็นอะไรเป็นอะไรเสือ
แก้มปะนี่หมูมันจังยังหมูนะหันได้
เสือเขาไม่ค่อยชอบ หมาแบบพันธุ์ออกบางแก้วอ่ะขนฟูๆอ่ะ เขาไม่ค่อยชอบเลยเขาเห็นแล้วเขาไล่เลยนะ
ไหล
เพราะว่าปะมันก็สไตล์ผสมอ่ะบางแก้วผสมอ่ะ
แม่ แล้วหายนะขามันหายจะดีเหรอ
ดูแบบว่าขึงขังมากนะเออดีนะบอกว่าสีแดงอ่ะดูแบบว่ามั่นคงนะเสือ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมานะ9 โมงนู่นนะเพราะว่าคลินิกกว่าจะเปิดทุกคน
อ่าจ้ะ
ดีเราไปตรวจไปอย่างเนาะเผื่อมันจะย่ำอย่าง
จะแม่น แม่น
เพราะว่า
แต่แผลมันตึ้มติดทางนานะเป็นหูโกโบอ่ะพี่ก็ฉีดไอ้ลิตาลินอัดเข้าไปใส่สลิง
แต่มันกำอันนี้มันก็เริ่มแห้งเหมือนกันครับ
อ่ะมันก็เริ่ม
ดีขึ้นนะ
นี่ดีขึ้น แล้วมันต้องหาย
ก็เดี๋ยวเนี้ยไอ้ครั้งนี้ไปหาหมอจะอย่าง <laughs> เพราะมันแข็งแรงเลย
จะ มันแข็งแรงมันจะลงรถ
ทุกคน เพราะวันนั้นเขาวันนี้ไง เขาไอ้สลบสลายไงไปหาหมอเลยง่ายขึ้นรถวันนี้เขาแข็งแรงเนี่ยพรุ่งนี้เราจะ ไปยังไงเนี่ย <laughs> ทุลักทุเลเลยเนี่ย ตาลกเหมือนซอมบี้เห็นรถไม่ได้ หนักด้วยนะเนี่ย พรุ่งนี้ไปนี่นะ ทุกคนดูดิเสือนอนฟังคุยกันโอ้ย ว่างนอนเนี่ยเวลานอนของเขานะ เสือเธอดูพระเอกดิ
กลางคืนไม่รับไม่นอน
นึกว่าไปแล้ว นึกว่าไปแล้ว
พี่โชค
ฮะ พี่โชคอะไรนั่งอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
โอ้โห
ฮะ นึกว่าไปแล้วฮะนึกว่าไปหาหญิงแล้ว
ขอนะ
นึกว่าไปหาหญิงแล้ว
เล่นตรงนี้นะมันนะ
ฮะ เออฉันนึกว่าเธอไปหาหญิงแล้วนะเนี่ยโอ้ผมยังไม่ไปเลยใครบอกว่าผม เอ๊ะใครบอกว่าผมติดหญิงเอ๊ะ แหม ดูดิว่าเจ้า ยังไง ยังไงนี่ท้องป่ะเนี่ยเธอท้องป่ะเนี่ยฮะเธอท้องไหมเนี่ยหูกระดิกแล้วหูกระดิกแล้ว พระเจ้าเออ กินนมไหม กินนมไหม เดี๋ยวฉันจะไปแล้วจะไปเติมน้ำมัน
เบนซินหรือว่า
ก็
แก๊ส
เบนซินกัน
เบนซิน
เบนซินครับผม เบนซิน95ประมาณ
จ้ะ
ไปแล้วนะเสือฉันจะไปเติมน้ำมันนะเสือเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันมานะพรุ่งนี้ผมมา9 โมงเนอะ
เจ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมา พรุ่งนี้เราไปหาหมอกันนะลูกนะ เสือ
แต่ว่านอนค่ะจะนอนลึกไปกาฝันยังมัน
<laughs> เหมือนจอนนี่
อ้างจ้ะ
เขาเรียกหมานักล่าก็เหมือนจอนนี่แหละเวลานอนนอนฝันนั่นนะ
ลืม อ่า อ่า โอ้ยฮะ
จับมือแล้วจะกลับแล้วใช่ไหมไปนะลูกนะแหมขอมือยื่นมาทุกคน ไปแล้วทุกคนมันจะไปเติมน้ำมันต่อไปละเสือนะโอ้ไปละ
ขอบคุณครับลูก
ไปละ
ลุกเร็วไป ไป
ไปแล้วนะ
ลุก
นะ
ลุกไป
พาโชคพาโชคฉันจะกลับแล้วนะแหมทุกคนนอนดินอนอาดลาดเลยนะ
ไป
แหม
ยังไงกังมันนะ
วันนี้อ้อนแม่เลยเขาอะ
อ่า
เขาโดนแม่เขาดุไงแม่ดุว่าไปเที่ยวสาวอะ นอนวันนี้นอนอยู่บ้านใหญ่เลยนะ นอนเสนอหน้าเลยนะพาโชคไปแล้วนะลุงนะไปละฉันไปแล้วนะ ไปแล้วเหรอครับไปแล้ว <laughs> ไปแล้วครับทุกคน
โอเคขอบคุณเจ้า
ตอนนี้ขึ้นมาบนรถแล้ว อะไรก็ล่ำลูกพี่เธอ พี่เธอนอน ขึ้นมาก็แงบแล้ว ขึ้นมาก็แงบแล้วพอเดี๋ยวตาจะไปเติมน้ำมันน้ำมันหมดแล้ว นะ ไม่เอามาแงบเนี่ยแล้วตาจะเอามือที่ไหนทำอาหารให้เธอ มันเจ็บนะ หยุด ไม่ฟังใช่ไหม หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด เวลาตาดุเข้ามาดุอีก โอเค นอน ไปแล้วทุกคน จะไปเติมน้ำมันกัน ทุกคน ตอนนี้ถึงปั๊มน้ำมันแล้ว ก็ล่ำตื่นแล้ว ตื่นโลกใหญ่เลย จ้องใหญ่เลยก็ล่ำ ตอนนี้เติมน้ำมันเสร็จแล้ว ก็ล่ำเธอนี่สลิดดกมากเลยนะ ฉันกำลังจ่ายเงินอยู่นี่เธอเนี่ยอยู่ไม่สุขเลยหยุด ฟังไหม นอนเลย นอนเลย ต้องมากเมื่อกี้กัดมือตัวเองก็ร้องจากจากจากร้องเป็นเด็กน้อยแล้วตัวเองก็กัดตัวเอง ฟังไหม ต้องให้ดูอะไรของเธอนี่มันได้นะ ลุงจอนนี่เขารำคาญเธอแล้วเห็นไหม รำคาญเธอแล้วเนี่ย กดปุ่มเลยซิซัวเธอ อะมันไม่ใช่เวลาเล่นนะ นอนดีๆ อย่ามานอนตรงนี้มันเป็นปุ่ม เท้าก็ใหญ่ ไปแล้วครับทุกคน นอนเล่นดีๆนอนเล่นดีๆ ไปละ ไอตัวแสบ พร้อม ขึ้นมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไม่ใหญ่เลย ไม่ใหญ่นอน แม่ใหญ่ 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 แม่ใหญ่นอนเหรอ แม่ใหญ่ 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 เล่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ โอ้ ไปนอนนะคุณมาแล้วเหรอจับกันมาแล้ว คุณมา นอนอยู่เลยมาอาบแดดไม่ใหญ่นี่แดดดีนะ โอเคอาบแดดกันใช่ มาจานนี้มานี่ตอน นี่มานี่ ตอนนี้มานี่ตอนนี้มานี่ ตอนจำนี่เลย ตอนนี้เลยจำนี่ ตอนนี้ ก่อนเลย ก่อนเลย ดีใจก็เรา โอเคอาบแดดไป เดี๋ยวฉันขึ้นบ้านก่อน ทุกคนตอนนี้เรามาถึงบนเขาแล้ว ก่อนลำทานข้าวเสร็จแล้วแฮกแฮกแฮก ไม่ต้อง อยู่ข้างบน มาวิน มาวินฉันมาค่ำวันนี้มาวิน มาเร็วมาเร็วทางนี้มาเร็ว มานี่กันอย่าอยู่ริมถนนมา อย่าอยู่ริมถนนกันมาอ๋อมาวิน มาวิน มาวิน มาวินโอ้กัดกันจ้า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  มาวินกัดกัดกัด มาวิน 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 โอ้มาวินดีใจเอากัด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  มาวินดีใจขนาดนั้นเลยมาวิน มานี่ ดีใจขนาดนั้น โอเคโอเค ก็ลำ โอเคนะเร็วมาเร็ว จับมาวิน เอาเร็ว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  อย่าเล่นกันอย่าเล่นกัน อย่าเล่นกัน มาเร็วมาเร็ว อย่าเล่นของจริงอย่าเล่นกัน เอา ฉันลืมเอาทัพพีมา เอามาวิน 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 เอาแบง เอาแบง อ่ะ ดำดำ ดำมาเร็ว ดำไอ้ดำนี่ไอ้ดำ ไอ้ดำมาเนี่ยไอ้ดำเอากาแฟมาเนี่ย เอากาแฟมาเนี่ยอ่ะ อ่ะ อ่ะ อันนี้ที่อยู่ไหนนี่นี่นี่ มดเหรออ่ะ คนเยอะ เนี่ย มดเหรอตรงนี้มดเหรออ๋อ อะไร แดง เดี๋ยวรอแป๊บนะ นั่งรอเป็นแถวนะ จ้ะแดง โอเคมาแดงมา ของแดงนี่ของแดง นี่ของตัวเล็กกับขาว แดงกินเลย เมื่อกี้ตัวเล็กเดินมาไปไหนแล้ว อ่ะ ขาวอ่ะกินนี่อ่ะขาว นี่ นี่ของตัวเล็ก ของตัวเล็กวางตรงนี้ โอเคนะพวกเธอ ข่าวนี้เขากลัวจนนี่นะ เดี๋ยวกินเดี๋ยวก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ก็มากิน หมาบ้านโน้น มากินแบบรอบดึก โอเคนะแดง ฉันเข้าบ้านแล้วนะแดง ค่ะคุณขอบคุณมากค่ะ โอเคครับทุกคนเข้าบ้านแล้ว